เด้อเด้อดังเด้อ โอ้โห
โอ้โห
แม่นอีหลีตัวเนี่ยแม่นอีหลีแม่นอีหลี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาเงินก่อน
รู้ รู้เลยว่าการเด้าเน้นขนาดนี้รู้เลยว่าเมื่อวานไม่ได้เด้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นกพี่แต๊กนะคะเจ้าภาพใจดีแล้วก็พ่อนาคแม่นาคด้วยนะขอบคุณค่ะ คุณเร็วโอ้ยอย่างตะบอกคักเอฟซีเจ้าภาพเฮาคุณน่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะคุณซันด้วยคุณซันด้วยครับ
ให้มาเท่าไหร่ให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะพี่ขอบพระคุณครับ
แม่จ๋าหนูขออนุญาตรับรางวัลสามชั่วโมงค่ะ
โอ้ย นานเกินไปแล้ว
นานเกินไปเนาะ อ๋อโอเคมาค่ะทีมงานเรียงแถวกันไล่ไส้มาเลย
ใช่ อะไรคือลายไส้
เรียงแถวเขาแถวนั่นละ
อ๋อ
เรียงตามความสวย
ฮะ
เรียงตามความสวย
เดี๋ยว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 อย่าบ้าอย่าบ้า อย่าบ้า เอาเลี้ยงตามความสวยความสวยกลับลงไปซะก่อน
เรียงไหน
เออเขาไม่ได้เลี้ยงตามความแขะ ว่าไป
กูหมายถึงความสวยหน่อยที่สุดก่อน
โอ้เอาเลยเอาเลยกัน เอาเลยเอาก่อน
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณคณะเจ้าภาพครับ
อุ้ยอาจจะมาไปนอนโรงแรมรับก่อนโม
โอเคในขณะที่ ทีมงานของเรารับรางวัลหนูขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพนะคะซึ่ง วันนี้พวกเราทีมงานแพรวพราวแสงทองไม่มีอะไรตอบแทนเจ้าภาพนอกจากสร้างความสุข ความสนุก ความ happy ให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ทีมงานเจ้าภาพนะคะวันนี้ขอบพระคุณ เดี๋ยวเด้อหาหาหมองอ่านกันมาเนี่ย โอเค วันนี้นะคะเป็นงานอุปสมบท ของนาคโอ นะคะนาคโอหรือว่านาคนพคุณอิ่มผล โดยเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะนายสุบิน อิ่มผลซึ่งเป็นปู่นะคะเป็นคุณปู่นะคะแล้วก็ คุณแม่กลม อิ่มผลเป็นคุณย่านะคะแล้วก็คุณพ่อเสวกอิ่มผล คุณแม่น้ำอ้อยวงวานเป็นคุณพ่อและกับคุณแม่บิดามารดาพร้อมกับเจ้าภาพใหญ่ใจดีมหรสพในค่ำคืนนี้เสียงปรบมือให้กับพี่นพพี่แต๊กหน่อยค่ะ
ปรบมือหน่อยครับนี่ไม่มีสองท่านนี้ไม่มีในค่ำคืนนี้เลยนะครับแต่ถือว่าการบวชครั้งนี้ทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
ลูกผู้ชายครั้งหนึ่งที่เราได้ทดแทน
แล้วก็ แล้วก็อาแดนเซอร์เรียงเรียงแถวมาเลยครับอ้ออ้อมมาอ้อมมา
ค่ะออกมาลูกออกเงินสักก่อนห้องมันนี้อันได้กระซัง <laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆค่ะขอให้กิจการของเจ้าภาพของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะเป็นไอติมเมื่อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจการหนึ่งกิจการหนึ่งธุรกิจของพี่นพพี่แป๊กนะคะซึ่งเป็น
แม่ครับไม่
กิจการของครอบครัว และก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับการ support ของ
ครับ
ทีมงานแพรวพราวแสงทองของพี่นพพี่แป๊กที่ติดตามพวกเรามาหลายปีแล้วและก็ล่าสุดเปิดฤดูกาลที่สกลนครก็เดินทางไปให้กำลังใจ
อ่า ครับ
และก็เขตกรุงเทพปริมณฑล ไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
ใส่ครับว่าไปตลอดเห็นตลอด
โอ้โห
แมน
ครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยถามว่าพี่พี่ไม่เตรียมงานเหรออ่ะเตรียมงานก็เตรียมไปพี่อยากมาดูที่ชัยนาทก่อน
ค่ะ
ว้าว
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องอิ่มหนำสำราญแล้วอยากมากินค่ะกินฟรีเบิ้งฟรีมื้อนี้อ่ะขอเสียง เอฟ ซี อยู่บนถนนขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้เจ้าภาพจ้างให้ดูฟรีนะคะเจ้าภาพบอกว่าเต็มที่เลยนะคะขอทุกคน happy มีความสุขเอาที่สบายใจเลยอยากมาเต้นหนาเวทีก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ costume ของเรา costume แล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ที่ขึ้นช่วงวาไรตี้ช่วงแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงวาไรตี้ช่วงแรกนะครับไม่ทราบว่าจะกลับหรือยังกลับแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนกลับไปก็ได้ไม่เป็นไร
กลับแล้ว
อาจารย์ในสคริปต์หนูไม่เพลงสาวบ่เหมือนเนี่ย มีบ่
ก็มี
ไม่มีไม่มี
เออบ่มีเอาเพลงหนึ่งหมาแลกคุขนาด
ใช่
ตัง ตังให้
เพลงชาหมาและคูใช่ไหมครับผม
โอ้
คุณนี่ลุยหนูมาเพลงบวชพระวันนี้
อันนี้กับแดนเซอร์บอนี่รุ่นแรกไม่บอนี่
อดีตอดีต
อดีตแดนเซอร์
อดีตแดน
เอา
เมื่อนี้อิ่มเข่าขาหมูอยู่สามถ้วยแล้ว
เซอร์
ผู้นี้เอาน้ำมูลอยู่ตี
เอาคือเกา
คือจะกินหลายกว่ามูแล้วว่าแม่นตี
ให้คือเกาให้เบิร์ดสุโคนคุณนุชซี่ผู้จัดการนุชซี่
อาจารย์นพตีด้วยค่ะมารับมารับตังค์ก่อนค่ะ
คนหลังนี่น่ารักเนาะมัดจุกด้วยวันนี้
อาจารย์นวตีเชิญครับ
อ๋อ
อยากได้จังสี่จังสีงานไหมเนาะ
ฮะ
อยากได้จังสี่จังสีงานนี่แม่
เอ
เนาะ
อสาธุมันสิมาเรื่อยๆดอก
แต่ว่าเราไปลอยงานแล้ว
เออ